ข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรคุณขับรถ
ข้อหาอะไร
คุณเห็นด่านไหม
ไอ้เห็นแต่คุณติดตั้งใกล้ไฟแดงอย่างเงี้ย
คุณไปร้องเรียน
แล้วมีด่านอะไร
คุณไปร้องเรียนเอา
ผมไม่ต้องเรียนได้แต่ผมไม่ให้
ขออนุญาตใบขับขี่ครับใบขับขี่
ผมไม่ให้ครับ
ขอว่าเจ็ดมา
ผมเสียเวลา
ขออนุญาต
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
ถ่ายไปเลยครับ
เออถ่ายไว้เลยผมไม่ให้
ถ่ายทะเบียนรถด้วย
คุณ คุณจับผมข้อหาอะไร ผมถามหน่อย คุณจับผมข้อหาอะไร
ข้อหาคุณไม่ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
ขัด
แล้ว
เมื่อกี้
คำสั่งยังไง
เมื่อกี้อ่ะ
คุณเห็นด่านไหมครับ
แล้วคุณตั้งด่านยังไง
เห็นด่านโบกแล้วแล้วมาโบกใกล้ๆอ่ะแล้วก็
ป้ายอยู่ไหน
เห็นป้ายไหมเมื่อกี้คุณ
รู้ว่ารถคอกน่ะ
ผมเห็น
เห็นไหมครับ
ถ้าคว่ำมาคว่ำมาตำรวจรับผิดชอบไหม
แต่ป้ายมันต้องอยู่ก่อนถึงด่านนี่
ก่อนถึงด่านเห็นไหมป้ายเมื่อกี้มีนะครับคุณ
เมื่อกี้
แล้วแล้วตั้งด่านยังไงถึงไฟแดง
ผมหรือยัง คุณไปดูก่อน
ฮะ
คุณไป
ตั้งได้ยังไงถึงไฟแดง
คุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
คุณจะใช้ลม
คุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
ผมใช้ลมที่ไหน
นี่ไม่ใช้อารมณ์ใช่ไหมครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับเราทำตามหน้าที่เชิญถ่าย
เอาแล้วคุณใช้ลมกับผมทำไม
แล้วคุณมาใช้อารมณ์
เลยครับ
แล้วคุณ
เชิญถ่าย
กับผม
ใช้ลมกับผมทำไม
เลยครับ
แล้วคุณทำไมไม่จอด
เชิญถ่ายเลยครับ เราทำตามหน้าที่ครับ
จะทำหาอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าว
คุณพวกคุณนะ
อ้าว
พวกคุณอ่ะไปเออเอาเลย
ได้ได้ได้
เรามีป้ายก่อนถึงจุดห้าร้อยเมตรนะครับ
เออไม่พี่ผมจะบอกให้นะ พวกผมว่าทำมาหากิน
ไม่ไม่เรามีป้ายก่อนถึงจุด
แต่พวกพี่มาจับเพราะอะไรแล้วตั้งตั้งด่านตั้งอะไรตรงไฟแดง
เรามีป้ายก่อนถึงจุดห้าร้อยเมตรนะครับ
รู้อยู่ว่ามี แต่มันไม่ควรตั้งแบบนี้
ขวามือครับ
มันก็ต้องมีคุยมีอะไรตั้งดีๆดิ
ด่านนี้ตั้งมาหกปีแล้วครับตั้งมาหกปีแล้วครับก่อน
เออผมมีมาสิบปีแล้วนี่ยังไม่เคยเจอเลย โทรหาไอ้นั่นดิโทรหาเจ้าของกล้วยดิให้เขามาเคลียร์ดิบอกว่าเสียเวลาอยู่นี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเชิญพี่พี่
แล้วเมื่อกี้อ่ะพี่ล้วงปืนออกมาล้วงปืนออกมาทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมก็ถามว่าจอดจอดผมก็คุณคิดว่าคุณไม่จอดคุณก็มีอะไรผมก็ต้องเตรียมตัว
บอกมันเลยล้วงปืนออกมาโทรหาตำรวจเลย
เมื่อกี้พี่ล้วง เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมา
โทรเลยครับโทรเลย
โทรหาตำรวจเลย
เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมา
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณมีอะไรผมต้องเตรียมตัว
แล้วมึงหยิบปืนออกมาทำไม
คุณมึงกับกูกับผมกับผมได้ไง
อ่ามึงมึงเอากูนะ
เมื่อกี้พี่
อ้าวอ้าวอ้าว
มึง
ล้วง
อ้าว
ถอดดิ
ปืนออกมาทำไม
อ้าวอ้าว
มึงถอดเสื้อดิเอา
อ้าวอ้าว
เอาแล้วมึงคุยอย่างนี้ทำไมเมื่อกี้
คุณพูดอะไรเนี่ย พูดยังไงผม
เอาแล้ว
ล้วง
พูดอะไร
มึงอะไรยังไงอ่ะ
ปืนออกมาทำไมอ่ะเมื่อกี้
คุณมึงกับผมใส่คอกับผมก่อนนะ
เอาคุณแต่คุณใส่ผมก่อนนะคุณหยิบปืนออกมากับผมก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะบอกว่าตำรวจใช้ปืนขู่ข่มขู่ประชาชน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
อ่าเลย โทรหาเขาดิว่าผมว่าเนี่ยเสียเวลาอยู่นี่
เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณจะมาไงได้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ถือปืนออกมาได้ไงวะ
ถือตรงไหนผมชี้ให้ดูว่าคุณมี
เมื่อกี้มึงหยิบปืนออกมา
แล้วคุณทำไมไม่จอดผมไม่รู้เลยคุณมีอะไร
เห็นอยู่ ผมจอดได้ไง
ผมเอาปืนมาจี้
คุณตั้งด่านอย่างเงี้ย
คุณเอาปืนมาจี้ผมไหมไอ้ผมเอาปืนมาจี้คุณไหม
คุณเอาปืนออกมาขู่ผม
เอาผมก็บอกให้หยุดหยุดผมถือปืนอยู่ผม
อยู่ทำไมผมทำอะไรผิด
อ้าว อ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมทำอะไรผิด
ดูมีเจ้าพนักงานอยู่หนึ่งข้อหา
ผมผิดทำอะไรผิด
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ผิดไม่ผิดครับไม่เป็นไร
เออ
ถ้าไม่ไปผมเชิญเข้าโรงพักไม่เป็นไร
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่ไปไม่เป็นไรครับ
เออ คุณจับ ผู้ร้ายเยอะแยะยาบงยาบ้าเยอะแยะไม่จับมาจับอะไรรถขนกล้วยบ้าเปล่า
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมจับไม่จับ
แล้วคุณหยิบปืนออกมาเนี่ยคุณข่มขู่ประชาชนนะ
ฮะ ผมข่มขู่ตรงไหน
เมื่อกี้ไง
เอาเอาไปเป็นไรคุณแจ้งความผมเลย
เออ
นะคุณแจ้งความผมเลยไม่เป็นไร แต่วันนี้เดี๋ยวเชิญคุณที่โรงพัก เชิญที่โรงพักครับเดี๋ยวเอารถขึ้นตาชั่งด้วย ไม่เป็นไร
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับ
นี่ผมไม่ไม่หนักไม่เกินอยู่แล้ว
อ่าไม่เกินก็ไม่เกินเราก็ขอชั่งอะไรกัน
อ่า ผมเอามาแค่สองตันกว่าเอง
อ่าไม่เกิน
คุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วยนะ
ไม่เกี่ยวผมทำตามหน้าที่
อ่าไม่เกี่ยวได้ไงคุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วย
คุณทำตามหน้าที่ คุณไม่จอดเอง
ไม่จอดอะไรจะจอดได้ไงรถมันดังอ่ะไม่ห้ามได้ไง
เอ้าแล้ว
เอ้า
มาจอดไม่ได้เลยเหรอรถเนี่ย
จอดไม่ได้
จอดไม่ได้เลยเหรอ
งั้นมันก็
จอดทำไมอ่ะ
งั้นก็จอดไม่ได้สักคันสิงั้นอ่ะ
ไม่ผมถามคุณหน่อยว่า
งั้นมันก็จอดไม่ได้สักคันดิมัน
ผมถามคุณหน่อยว่า
คุณเจอด่านคุณเจอไฟแดง
มีด่านนะ
ไม่ใช่
แล้วคุณจอดไม่ได้เลยเหรอ
เหมือนพูดเหมือนเรื่องเรื่องตลกเนาะ
ผมถามคุณหน่อยว่า ผมสงสัย
พี่อ่ะ
ไม่ใช่มันก็เหมือนจอดมันมีป้ายห้าร้อยเมตรอยู่นะ
อะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่ผมสงสัยอะไรที่พวกคุณต้องบวชต้องจอดอ่ะ
เอาก็จุดตรวจเขาบอกให้จอดถ้ามัน
มันเขาก็ตรวจตาม
จุดตรวจอะไรตอนนี้มันกี่โมงแล้วด่านตั้งตรงไฟแดง
พรบต่างดงต่างด้าวอะครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาพูดไปปล่อยเขาพูดไป
เออไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
มันก็ตรวจตามพรบต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมั่งยาเสพติด
คำพูด เป็นเป็น เป็นพยานผู้
แล้วคุณ
อาวุธ
อื่น
นะข่มขู่ประชาชนหยิบปืนออกมา
นะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับผมผมผมอะไร
อ่า
ตามนั้นแหละมันก็มีป้ายห้าร้อยเมตรอย่างนั้น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ด่าผมเนี่ยมันควาย
รถใหญ่ๆเขาก็เบาหยุดไม่ได้สักคันสิครับ
ผมแจ้งข้อหาคุณดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้ววันนี้
อ่าพอดีสภ.หนองกลุ่มครับใช้ปืนข่มขู่ประชาชนครับพี่
เออผมไม่ขู่ตรงไหนปืนอยู่ในรถชักออกมาเนี่ย
อ่าสภ. ไอ้เนินกลุ่มครับ
เอามาใส่เนี่ย
ใช่ครับ
ปืนอยู่ตรงไหน อ่ะ ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาให้จอด
ใช่ครับตั้งด่านพี่แล้วพอดีพอดีเมื่อกี้ผมเบรกไม่อยู่
ด่ากันมาตลอดทาง
แล้วพอดีเขาไล่ผมมาแล้วชักปืนข่มขู่ผมด้วย
บอกให้มานี่มา
อ่าชักปืนข่มขู่ผมด้วยเขาชักปืนออกมาด้วย
เสียเวลา
คือตอนเนี้ยผมอ่ะจะ
ถ้าหยุดหน่อยตะกี้ก็เสร็จไปแล้ว
ผมอ่ะ
มันหยุดไม่ได้พี่
ผมว่า
ผมนั่งไปกับ
รถมันหนักแล้วเขาโบกเขาโบกมาตอนเขาโบกอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้สาม
เรา
แล้วรถรถหนูอ่ะมันมาเร็ว
แยกตากสินครับตอนเนี้ย
ผมไม่ได้ให้หยุดตอนโบกผมให้หยุดตรง
ไงมาเร็วแล้ว
ครับแล้วทีเนี้ย
ตั้งแต่เห็นป้ายห้าร้อยเมตรไง
ผมใช่ไม่ใช่ผมเลยด่านมา
ปล่อยปล่อยเขาพูดไป
แต่ตำรวจขี่รถตามผมมาใช้ปืนยกปืนออกมาข่มขู่
จุดตรวจนี้เป็นเบลเลอร์บาร่าคุณไม่ยอมให้ตรวจผมบอกให้คุณชี้มือให้คุณตรวจ
ใช่มันมีป้ายห้าร้อยเมตรไงแต่เราไม่ยอมเบาตั้งแต่ตรงนั้นไง
ให้คุณหยุดคุณกลับตะโกนด่าผมอีกตรวจทำไมมีอะไร